สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟ้าใหม่ชาแนลคำสิงนะคะ วันนี้ใหม่มีต้นสับปะรดสีแบบ เหี่ยวๆแล้วค่ะเพื่อนๆกำลังใกล้จะตายนะคะ วันนี้ใหม่ก็เลยจะมาปลูก สับปะรดสีนะคะ ก็มีแมลง มากิน รากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ใหม่ก็จะมีวิธีปลูกสับปะรดสีนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เพื่อนๆใหม่ก็จะใส่ นี่นะคะ กาบมะพร้าวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ มะพร้าวสับด้วยนะคะ เพื่อนๆใหม่ก็จะนำมะพร้าวแบบนี้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับใหม่แช่น้ำไว้1คืนนะคะ แล้วก็ใหม่จะใส่ถ่านลงไปด้วยนะคะ ใส่ถ่านเพื่อจะให้อุ้มน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ป้องกันวัชพืชพวกมดพวกแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะใหม่ก็จะใส่ ลงไปในนี้นะคะ จากนั้นก็ นำ กาบมะพร้าวที่เราแช่ไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะนำต้นสับปะรดสีของเรานะคะ ใส่ลงในกระถางเลยค่ะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 3-4 วันรดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านลงไปรอบๆนะคะ จากนั้นใหม่ก็มีเปลือกไข่นะคะใหม่ก็จะขยำเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นี่ก็มีแคลเซียมนะคะ พืชผักนี่ชอบมากเลยนะคะ จะช่วยเร่งในการเจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปรอบๆเลย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆใหม่ก็จะนำเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อเร่งรากของเขานะคะ เพราะว่ารากของเขานี่คือจะเน่าแล้วนะคะ ใหม่ก็จะเร่งรากของเขาให้เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ผสมกับน้ำเปล่า1ฝานะคะ ลงไปนะคะก็จะลดลงไปเลยนะคะ ลดลงไปรอบๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการปลูกสับปะรดสีของใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มาดูต้นสับปะรดสีกันค่ะ วันนี้ก็ครบ 15 วันแล้วนะคะ ที่ใหม่ได้ปลูกต้นสับปะรดสีนะคะ โอ้ มีลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ปลูกแค่ 15 วันเองนะคะ ลูกขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ใช้ปลูกสับปะรดสีได้เลยนะคะ ปลูกแค่ 15 วันก็ลูกขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกขึ้นเร็วมากค่ะ ส่วนผสมก็แค่กาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ถ่าน แล้วก็เปลือกไข่นะคะ ที่ใหม่ได้ใส่ลงไปค่ะ เห็นไหมคะ 15 วันลูกของเขานี่ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ